เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพทุกท่าน ดิฉันนางสาวจินนภา อวิชัย ตำแหน่งครูยังไม่มีวิทยาฐานะ โรงเรียน Watthakwien Sueksaprachason School อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานนทบุรีเขตสอง สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการ ดิฉันขอนำเสนอบริบทของโรงเรียน โรงเรียน Watthakwien Sueksaprachason School เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา เปิดทำการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลหนึ่งถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด สี่ร้อยเก้าสิบห้า คน จำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษา สามสิบสาม คนค่ะ ปัจจุบันดิฉันจัดการเรียนการสอนในห้องเรียนปกติ ในกลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ และปฏิบัติการสอนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงชั้นประถมศึกษาปีที่สาม และเป็นครูประจำชั้นนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามทับสองค่ะ ดิฉันขอนำเสนอสภาพปัญหาที่มาและแรงบันดาลใจในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ดังนี้ค่ะ สำหรับสภาพปัญหาของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามทับสองในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ในรายวิชาการงานอาชีพ นั่นก็คือ หนึ่ง นักเรียนขาดแรงจูงใจในการเรียน สอง นักเรียนขาดความกระตือรือร้นในการเรียน สาม นักเรียนขาดทักษะในการคิด การวิเคราะห์ และขาดทักษะความรู้รอบตัว ที่นักเรียนนั้นได้นำไปใช้ในชีวิตประจำวันของนักเรียนนั่นเองค่ะ เนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่ผ่านมา นักเรียนได้มีการเรียนออนไลน์ ออนไซต์ ทำให้นักเรียนไม่ได้เรียนเต็มตามความสามารถของนักเรียน ทำให้นักเรียนขาดแรงจูงใจในการเรียน ขาดความกระตือรือร้น ขาดทักษะในการสังเกตการคิดวิเคราะห์ ดิฉันได้เห็นสภาพปัญหาดังกล่าวแล้ว จึงเป็นที่มาและแรงบันดาลใจในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในรายวิชาการงานอาชีพ ซึ่งเป็นเรื่องใกล้ตัวที่นักเรียนนั้นต้องนำไปใช้ในชีวิตประจำวันของนักเรียนนั่นเองค่ะ ดิฉันจึงได้จัดการเรียนการสอนในหน่วยการเรียนรู้ที่สามเรื่องงานเกษตรประเภทของผักสวนครัวค่ะ ดิฉันได้วิเคราะห์ปัญหาและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในกระบวนการกลุ่ม พี แอล ซี ของคณะครูในช่วงชั้นที่หนึ่งคือชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงชั้นประถมศึกษาปีที่สาม และมีการสัมภาษณ์นักเรียนพบว่านักเรียนส่วนใหญ่ขาดแรงจูงใจ ขาดความกระตือรือร้น และขาดทักษะในการคิดวิเคราะห์ ขาดทักษะความรู้รอบตัว ซึ่งนักเรียนนั้นต้องนำไปใช้ในชีวิตประจำวันของนักเรียน ซึ่งเป็นเรื่องใกล้ตัวค่ะ เกี่ยวกับงานเกษตรประเภทของผักสวนครัว จากปัญหาดังกล่าวแล้ว ดิฉันจึงจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning โดยเน้นให้นักเรียนนั้นมีส่วนร่วม และมีปฏิสัมพันธ์กันกับการเรียนรู้ ผ่านการปฏิบัติการที่หลากหลายรูปแบบ เช่น การคิด การวิเคราะห์ และการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน และมีการให้นักเรียนออกมานำเสนอหน้าห้องเรียนเป็นรายบุคคล เพื่อให้นักเรียนนั้นได้กล้าแสดงออก และมีส่วนร่วมในการเรียน และมีการพานักเรียนนั้นไปเรียนรู้นอกห้องเรียน โดยพาไปดูแปลงผักของเรียน เพื่อให้นักเรียนนั้นได้ฝึกการสังเกต ว่าผักแต่ละชนิดแตกต่างกันอย่างไร และมีการเรียนรู้ในหนังสือเรียนในรายวิชาการงานอาชีพ เพื่อให้นักเรียนนั้นได้นำความรู้นำไปใช้ในชีวิตประจำวันของนักเรียนได้ การจัดกิจกรรมการเรียนรู้นี้เปิดโอกาสให้เรียนได้คิด และได้ลงมือปฏิบัติการด้วยกระบวนการที่หลากหลาย เพื่อให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้ และพัฒนาตนเองเต็มตามศักยภาพ ในหน่วยการเรียนรู้ที่สามเรื่องงานเกษตรประเภทของผักสวนครัว เพื่อให้นักเรียนได้มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับผักสวนครัว และได้รู้จักชื่อผัก ประโยชน์ของผัก และการแยกประเภทของผักสวนครัวได้ เพราะปัจจุบันนี้นักเรียนส่วนมากไม่รู้จักชื่อผักสวนครัวกันเลย และไม่รู้ประเภทของผักที่นำมารับประทานรับประทานอาหาร และนักเรียนไม่ค่อยรับประทานผักกันเลยค่ะ ดิฉันจึงได้จัดกิจกรรมการเรียนการสอนเรื่องงานเกษตรประเภทของผักสวนครัวนี้ขึ้นมา เพื่อให้นักเรียนนั้นมีความรู้ความเข้าใจ และสามารถนำความรู้นี้นำไปใช้ในชีวิตประจำวันของนักเรียนได้ ซึ่งเป็นเรื่องใกล้ตัว การจัดกิจกรรมการเรียนรู้เรื่องงานเกษตรประเภทของผักสวนครัว เพื่อให้นักเรียนรู้จักชื่อผักสวนครัวที่อยู่รอบตัวนักเรียน และเวลาที่นักเรียนนั้นไปเดินตามท้องตลาด เพื่อจะให้นักเรียนได้รู้ชื่อผักสวนครัวที่นักเรียนเคยเห็นนั้นชื่อผักอะไร และเป็นผักประเภทไหน ใช้ส่วนไหนมาเป็นอาหาร เพราะนักเรียนเคยเห็นแต่ไม่รู้จักชื่อผักสวนครัวกันเลย และทำให้รู้จักการสังเกตการคิดวิเคราะห์ว่าผักแต่ละชนิดนั้นแตกต่างกันอย่างไร ความรู้ที่นักเรียนได้เรียนนี้สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันของนักเรียนได้ และได้มีทักษะในการดำเนินชีวิต สามารถนำความรู้นี้จากการเรียนนี้นำไปใช้ที่บ้านได้ค่ะ และสามารถนำความรู้ไปปลูกผักสวนครัวไว้บริเวณรอบบ้านได้ เพื่อเป็นการประหยัดพอเพียงตามศาสตร์พระราชา และที่สำคัญมีประโยชน์ต่อร่างกาย ได้ผักที่สดใหม่สะอาดปลอดจากสารเคมี จากการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนนี้ เมื่อประเมินผลจากการสังเกต การทำแบบทดสอบ การทำใบงานของนักเรียน พบว่านักเรียนมีความรู้ความเข้าใจในเนื้อหาที่เรียน และได้รู้จักชื่อผัก ประเภทของผักสวนครัว ในการนำส่วนต่างๆมารับประทาน และได้รู้คุณประโยชน์ของผักสวนครัว จากการประเมินการทำงานของนักเรียนนี้ นักเรียนสามารถนำความรู้ที่ได้นี้นำไปใช้ในชีวิตประจำวันของนักเรียนได้จริงค่ะ และสุดท้ายนี้ ดิฉันขอขอบคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านค่ะ ขอบคุณค่ะ